สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวคุมสูตรนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็ นี้ก็เพิ่งได้เข้ามาใหม่นะครับคันหนึ่งนะครับ เพิ่งเช็คระบบเสร็จนะครับ เช็คระบบเสร็จนะครับ แล้วก็ทำสีทั้งคันนะครับ เช็คระบบให้นะครับ ใครหา คุมสูตรนะครับ สองร้อยรุ่นเจ็ดไว้ใช้งานนะครับ อันนี้เป็นเครื่องคอมมินนะครับสองร้อยรุ่นเจ็ดนะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ ราคาไม่แพงนะครับคันนี้นะครับ เช็คระบบรั่วซึมให้นะครับ แล้วก็เก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ใครหาไว้ไปยกอ้อยก็ได้นะครับ ยกอ้อยนะครับ หรือว่าไว้ใช้งานนะครับ ได้หมดนะครับนี่ เอกสารเล่มทะเบียนนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนนะครับ ระบบดีนะครับ มาลองระบบดูได้นะครับ มาลองระบบดูได้นะครับ นี่ครับ ช่วงล่างสวยนะครับ ช่วงล่างสวยสู้ดีสู้เต็มนะครับ เราเริ่มไม่มีแตกนะครับ ระบบการทำงานก็ให้ดูนะครับนี่ สองร้อยรุ่นเจ็ดก็มีอยู่สามคันนะครับ มีอยู่สามคันให้เลือกนะครับ ก็ราคาก็ เท่ากันนะครับ มาเลือกได้เลยนะครับ อยากได้ตัวไหนนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เช็คระบบให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ระบบดีนะครับ แอร์ก็เช็คให้ใหม่แล้วนะครับ ระบบดี แอร์เช็คให้ใหม่นะครับ การทำงานก็ ดูกันนะครับ ดูกันเอานะครับ